จ้ะ นี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงเนาะค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดง แล้วก็นี่เป็นพระพิฆเนศ
ไปปักธูปข้างล่างเลยครับ ขอพรเสร็จแล้ว
ที่อยู่หน้า เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ นี่พระพิฆเนศที่อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเด้อค่ะ พระประแดง อำเภอเมืองพระประแดง โอ้ย มีคนมาหลายค่ะ คนมาหลายแล้ว เมืองดอกมงดอกไม้ ไหว้กันเต็มเลย
เสร็จแล้วเราออกทางนี้นะครับ ไม่ต้องไปรอบคุ้มแล้วนะครับ
เพิ่นขอพรเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขอพร
พี่มือนี้ไม่ถูกครับพี่ เอาขวาครับ มือซ้ายป้องหูครับ
นี่ เพิ่นขอพร
ปิดหูไว้ที่มือขวา แล้วมือนี้ป้องตรงหูนี่ครับพี่ ใส่อยู่นี่ เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นเอาซ้าย
นี่เพิ่นขอพรค่ะ นี่
กระดิ่งอยู่นู่น
อันนี้ไอ้ไข่เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่